โอ้โห แต่ละคนกล้าม
คิวจอนเต้นเลย
ชีวิตตอนยุดเต้นแล้วไม่ไหวแล้ว
โลกดีๆ วันนี้ก็จะไม่ขึ้นด้วยอ่ะตามพี่มาวันจันทร์เหรอ เฮ้ยหินถล่ม รับ
เอาหนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองสามคือมันนักตูด
อย่าไปพูดนะถึง
ขึ้นได้ไหมกายมึงวะ กายช่วยมันดิมันขึ้นไม่ได้
เออ
อีแก
โอ๊ย อันนี้แตกเลยอ่ะ
ไม่แตกขึ้นได้ให้เลยแล้ว
อย่าไปพูดกันตา
เหยียบแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับพักยก
ไปเลย
โอ้ยกายกำ ซิดแพ็คซิดแพ็ค หนูกำไม่กลายเป็นมัดๆเลยอะ
อุ้ย ไข่ต้ม
มากระต้มกีบน้อย
โคตรใหญ่อ่ะ
เออ
หลังกลับไปไหนวะ ฮะ แดงอ่ะเป็นขี้แดงอ่ะ
ตรงไหน เนี่ย เห็นมี
บองแบ่งกามดู อ่นน่ะ เอา
เอาไปบ้านน้ำท่วมเลย บ้านใครเนี่ยน้ำท่วมเต็มเลย อ๋อเยี่ยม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 